สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆก็แล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำและทีมงานได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยกันแล้วกันนะอย่าหายหลอดทุกคนนะจ๊ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่าง2เมตร50เลยทีเดียวไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยนี่โอ้โหเตะกันทั้ง2ชุดเลยชุดแรกเนี่ยU23 นี่ก็แพ้กับห้องแถว ฮ่องกงไป2-3นะจ๊ะโดนนำก่อน 3-0 นะไล่ยิงมาปุ้งปุ้งแต่ช่วงท้ายเกมไล่ไม่ทันก็พลาดท่าแพ้ไปนั่นเองนะจ๊ะส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่ทัพช้างศึกของเราเนี่ยนะก็เล่นได้อย่างสวยงามนะโอเคอาจจะมีจังหวะผิดพลาดอยู่บ้างเพราะทีมก็เป็นตัวสำรองซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาชนะอินเดียยักหน้ายักเอวไปได้2-0นั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของมาซาทาระอิชิและประตูนะแกไปดู2ลูกของไทยสวยทั้ง2ลูกทั้งเบนเดวิสแล้วก็เจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลนะจ๊ะศูนย์หน้าที่จะกลายไปเป็นนักเตะยืมตัวที่จูบิโลอิวาตะในเจลีกนะจากเมืองทองนะก็ไปดูย้อนหลังได้นะจ๊ะที่ BG Sport Channel เจ๊ดำบรรยายไว้กับป้าเจเจคลึงลูกหนังนะก็มีดูได้ทั้งไลฟ์สดทั้งเกมนะเต็มเกมแล้วก็ช่วงไฮไลท์พิเศษนั่นเองก็ไปดูกันได้ในช่อง BG นั่นเองก็ขอบพระคุณด้วยที่ไปตาม Subscribe กันที่ Channel นั้นในทะลุ1ล้าน sub ไปเรียบร้อยนั่นเองและนี่ก็คือทีมชาติไทยทัพช้างศึกของเรานะจ๊ะคอบอลคอช้างคอเดียวกัน นั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะเดี๋ยวมาต่อที่ข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มที่เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะเรื่องของบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนานโฟคิงนะกัปตันทีมจอมดีเดือดของแมนยูไนเต็ดและทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยนะล่าสุดก็ปฏิเสธข้อเสนอมูลค่ากว่า200ล้านปอนด์ตลอดสัญญา3ปีที่อัลฮิลาลทีมดังในซาอุดิโปรลีกยื่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปนะหรืออย่างแย่สุดก็จะย้ายไปเล่นในฟุตบอลระดับสูงในยุโรปต่อไปนั่นนะจ๊ะบรูโน่เองก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมทีมชาตินะช่วงที่ทีมชาติโปรตุเกสจะลงสนามเนี่ยนะเจ้าตัวบอกเลยว่าเขาอยากเล่นในฟุตบอลระดับสูงต่อไอ้เรื่องเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญและครอบครัวก็ยืนยันว่าให้เขาเป็นคนตัดสินใจเลือกเองนั่นเองนะจ๊ะโดยบรูโน่ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า ก็มีความเป็นไปได้ก็มีก็รู้อยู่แล้วเนี่ยไม่ประธานอัลฮิลาลก็โทรหาโน่อยู่แล้วเขาโทรมาก็คุยกันเขาก็รออยู่ว่าโน่จะเอายังไงวะจะเปิดกว้างจะย้ายหรือจะอยู่ให้บอกเขาเขาพร้อมอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยโน่ไปคุยกับพี่ลูริมไงพี่ลูก็บอกเฮ้ยอยู่ด้วยกันนะน้องอยู่ทรมานด้วยกันเฮ้ไม่ใช่อย่างนั้นอยู่ด้วยกันช่วยกันแล้วเขาก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยโน่อย่าไปเลยอยู่กับพี่เถอะโน่คุยกับสโมสรอีกทีคุยกับบอร์ดทุกคนบอกเหมือนกันเลยบอกว่าเขาไม่อยากขายอะถ้าไม่อยากขายโน่ก็ไม่ย้ายไงเพราะนั้นเนี่ยเรื่องเงินตัดทิ้งไม่ใช่เรื่องของเราเป็นหน้าที่ของเอเย่นคุยกับครอบครัวด้วยก็บอกไปแล้วว่าโน่อยากอยู่ที่นี่ Theatre of Dreams โลกละครของความฝันจะอยู่ต่อเมียก็ถามโน่ว่าเอาไงแน่โน่ก็บอกว่าโอเคตามนี้เมียก็บอกให้ความสำคัญกับอาชีพการแข่งของโน่โน่เลือกเองเลยและเป็นยามนั้นแหละถ้ามันย้ายมันง่ายอยู่แล้วนะเจ้าคอนเซโลก็อยู่รูเบนเนเวสก็อยู่นักเตะโปรตุเกสเพียบไปหมดเลยแต่โน่อยากเล่นในระดับท็อปต่อไปรายการใหญ่ๆเยอะแยะไปหมดในยุโรปอะโน่คิดว่าโน่ทำได้ นั่นแหละโน่มีความสุขมี passion แล้วก็ happy กับการตัดสินใจครั้งนี้เข้าใจไหม นั่นคือบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนนานโฟคิงนะจ๊ะ ก็พูดชัดเจนว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องรองเรื่องหลักคือเรื่องเส้นทางฟุตบอลของเขานั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งถ้าอยู่กับยูไนเต็ดฤดูกาลหน้าขอให้เต็มที่ไปเลยนะดูเบนโมริมนะ ทีมงานที่จะซื้อตัวเข้ามาเนี่ยนะ เสริมให้เต็มเหนียว ลุยให้เต็มที่ดูสิลองกันดูอีกสักตั้งหนึ่งไว้ให้เพื่อนอ่ะพอบรูโน่แฟร์นานประกาศอยู่ต่อเนี่ยนะหนึ่งในตำนานกองหลังปากเป็ดของแมนยูไนเต็ดอย่างริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็ถึงขั้นเท็กซ์หรือส่งข้อความไปหาบรูโน่เลยหลังจากรู้ว่าบรูโน่ตัดใจอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อนะจ๊ะโดโรเฟอร์ดินานด์เนี่ยนะเขาบอกแบบนี้เลยเขาให้สัมภาษณ์ในรายการของตัวเองเนี่ยนะเขาบอกว่าลินะลิบอกเลยตรงๆเลยเป็นลิเนี่ยลิยังไม่รู้เลยจะปฏิเสธลงไหมอายุ 30 แล้ว และทีมที่เล่นอยู่แม่งก็ห่วยแตกปัญหาเยอะแยะไปหมดเงินก็ประหลาดมหาศาลเนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยนะน้องโน่อยู่ต่อโอ้โหลินี่ดีใจมากนี่คือคนที่ทำประตูเยอะสุดเป็นคนที่จ่ายบอล assist ได้มากที่สุดสร้างสรรค์โอกาสก็มากที่สุดเขาทำหลายเรื่องแถมเป็นกัปตันทีมของพวกเราด้วยนะลิตื่นมาวันนี้ลิมีความสุขมีความสุขลิก็เลยเท็กซ์ไปหาน้องโน่มันนะแต่ละตามนั้นแหละลิไม่บอกหรอกว่าลิเทคไปว่าอะไรนะเพียงแต่ว่าลิจะบอกว่าน้องโน่เนี่ยแม่งเจ๋งจริงๆโอ้โหก็ถือว่าโดนตำนานอวยกันแบบคมๆเลยสำหรับบรูโน่เดยัวเฮ้ยแฟนนานโฟคิงได้ใจริโอเฟอร์ดินานด์และก็ได้ใจแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั่วโลกเลยนะจ๊ะอ้าวขาออกไม่ย้ายแล้วมาดูขาเข้ากันบ้างล่าสุด Sky Sport รายงานว่าตัวรุกทีมชาติแคเมรูนนะจ๊ะอย่างบรันเอมเบอร์โมเนี่ยนะในวัยอวัยวะเพศเบญจเพศ 25 ขวบของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเตรียมจะย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดช่วงจบฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัวประมาณ 50-60 ล้านปอนด์ที่กำลังเจรจากันอยู่เนี่ยนะขอค่าเหนื่อยจากแมนยูไนเต็ดที่สนใจในตัวเขา 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โอ้โหอีตาบ้าจะบ้าหรือไงมาตุสคุณปู่ คุณย่าที่เพิ่งย้ายจากวูฟมาเพิ่งจะรับแค่สัปดาห์ละ 200,000 เอมเบอร์โมขอ 250,000 ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะแมนยูไนเต็ดกับบอร์ดบริหารชุดนี้เนี่ยจะยอมให้ค่าเหนื่อยมันเฟ้ออีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเพราะก่อนนั้นก็พยายามจะจัดการเรื่องค่าจ้างของ ซานโช่ 300,000 แรดฟอร์ด 300,000 ใช่ไหมอันโตนี่ 200,000 กว่าอะไรแบบนี้ก็พยายามจะ clear cut ตรงนี้อยู่แต่ถ้ามาเพิ่มตรงนี้อีกก็ไม่รู้จะเป็นปัญหาระยะยาวหรือเปล่าเพียงแต่ว่า Give Me Sport รวมถึงฟาบริโซโรมาโน่เหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังและ Sky Sport BBC รายงานตรงกันว่ายูไนเต็ดไม่ติดถ้าเอ็มเบอโมต้องการ 250,000 ปอนด์นะจ๊ะเพียงแต่ว่าขอให้การย้ายทีมเนี่ยย้ายมาอยู่ยูไนเต็ดโดยไวเลยโดยเร็วเลยเพราะว่าอยากจะเริ่มต้น pre-season ให้เร็วที่สุดนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูนะสุดท้ายแล้ว 250,000 กับไบรอันเอ็มเบอโมต่อสัปดาห์ยูไนเต็ดจะยอมหรือเปล่านะหรือว่าเอ็มเบอโมจะยอมลดลงมาให้ยูไนเต็ดหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่หนึ่งคนที่น่าจะต้องย้ายออกแน่ๆนั่นคือเจดอนเดอะฟรีดอมซานโชนะจ๊ะปีกวัย 25 ขวบของแมนยูไนเต็ดที่ไปอยู่กับเชลซีมาหนึ่งฤดูกาลสุดท้ายเชลซีไม่เอา 25 ล้านปอนด์ไม่ซื้อขาดเพราะค่าเหนื่อยมันแพงสู้ไม่ไหวก็เลยส่งซานโชกลับมายูไนเต็ดแล้วก็จ่ายค่าปรับให้ยูไนเต็ดในสัญญานี้ 5 ล้านปอนด์แม่หัวหมอสุดๆเลยนะสำหรับเชลซีนะจ๊ะล่าสุดฐานอากาศขารักก็ได้รับการโพสต์แล้วก็แท็กไปที่สโมสรเกี่ยวกับตัวซานโชที่เขาโพสต์นั่นเองนะโดยซานโชบอกเลยบอกโอ้โหขอบคุณมากฐานอากาศขารักเชลซีทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่บ้านอีกแล้ว บ้านมึงเยอะนะรู้สึกนะแล้วก็อวยพรให้เชลซีเนี่ยเจอแต่สิ่งที่ดีหลังจากนี้นะจ๊ะพร้อมจะเดินทางกลับมาอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปนั่นเลยนะโดยซานโชเนี่ยก็โพสต์แล้วแคปชั่นบอกว่าขอบคุณสำหรับประสบการณ์นะก็ขอส่งต่อความรักครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ให้ทุกคนเลยที่เชลซีนะทุกคนเนี่ยทำให้โชเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่กับบ้านเลยเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชแฟนบอลสโมสรทุกคนเลยขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีที่สุดในอนาคตโชขอบคุณจริงๆนะขอบคุณมากๆเลยฐานอากาศขาดรักสิงห์บลูนั่นคือเจดอนเดอะปรับตัวซานโชนะจ๊ะ41 นัดในสัญญายืมตัวในเจ้าตัวยิงไป 5 ประตูกับ 10 แอสซิสต์นะช่วยทีมของเอนโซมาเรสกากุนซือหัวใสของเชลซีเนี่ยจบอันดับ 4 แล้วก็คว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะโดยซานโชเนี่ยเหลือสัญญายูไนเต็ด1ฤดูกาลและมีออปชั่นขยายได้อีก 1 ปีนะก็ต้องรอดูว่าซัมเมอร์นี้จะย้ายไปอยู่ทีมไหนเพราะถ้าปล่อยให้หมดฤดูกาลหน้าเป็นฟรีเอเจนต์ไม่ได้สักกระแดงเดียวเลยสำหรับยูไนเต็ดนะจ๊ะพูดถึงขาออกเนี่ยนะแกรี่เนวิลหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินเนี่ยตำนานกองหลังทีมชาติอังกฤษแล้วก็แบ็คขวาของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ออกมา list รายชื่อเลยบอกว่า 4 คนเนี้ยของยูไนเต็ดต้องขายให้ได้ปล่อยตัวให้ได้ในซัมเมอร์นี้เลยนั่นเองนะจ๊ะโดยแกรี่เนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์มาเขาบอกว่า 4 คนก็คือมาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ด MBE นะจ๊ะไอ้หมุนติ้วติ้วติ้วอันโตนี่เจดอนเดอะฟรีดอมซันโชแล้วก็นิวคริสเตียโนโรนัลโดอาเลฮานโดกานาชายกานาโชนั่นเองนะเนวิลบอกแบบนี้เขาบอกว่า ผู้จัดการทีมต้องชนะนะเนบอกเลยเดอะมุ่งเนี่ยนะต้องย้ายออกไปเพื่อตัวเขาเองแล้วก็สโมสรด้วยก่อนหน้านี้นะก็กังวลว่าเอ๊ะวิลล่าจะเซ็นไม่เซ็นแต่ตอนเนี้ยดูแล้วล่ะก็ไม่น่าจะเซ็นกับวิลล่าแต่ก็ต้องขายออกไปอยู่ดีนะเพื่อประโยชน์ของแรดฟอร์ดแล้วก็ยูไนเต็ดด้วยเส้นทางของเขากับยูไนเต็ดมันสิ้นสุดลงแล้วนะซานโชเองก็ตามมานะก็ต้องไปอันโตนี่ด้วยรวมไปถึงกานาโชด้วยนะซึ่งกานาโชเนี่ยอาจจะอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปเพราะเขาน่าจะเล่นได้แต่ถ้าเกิดไปสเปนเขาน่าจะรักที่นั่นและประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะเพราะนั้นดูแล้วเนี่ย4คนนี้แหละจะต้องย้ายออกจากสโมสรไปเพื่อให้รูเบน อโมริมได้สร้างทีมของเขานั่นคือบทสัมภาษณ์ของแกรี่เนวิลนะจ๊ะที่สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ของ It's Called Soccer นั่นเองนะทีนี้ไปดูกันที่เรื่องราวของพวกพี่พรีนะจ๊ะพี่ผมมาหามาหน่อยช่วยบน20ร้อยเก่งจะไม่รู้สมัยโคตรเก่งเสริมเต็มเก่งเรื่องนั้นไม่รู้จะจบไปไว้ชีวิตด้วย ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะดีลของโฟเรนเวียต playmaker วัย 22 ปีทีมชาติเยอรมันของเลเวอร์คูเซ่นก็ยังไม่จบแต่บิลสื่อเยอรมันเนี่ยก็รายงานว่าค่าเหนื่อยของเวียตที่เอเย่นและตัวเวียตต้องการจากลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้เขาเนี่ยนะจะรับค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลเป็นรองแค่โมซาลายักษ์หน้ายักษ์เอลตุรุกอียิปต์แล้วก็เวอร์จิลเดอะมองฟานไดแค่ 2 คนเท่านั้นนะเพราะก่อนนั้นใน2คนนี้ก็เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปรับคนละ 400,000 ต่อสัปดาห์นั่นเองนะจ๊ะโดยบิลรายงานว่าตอนนี้ค่าตัวของเวียตเนี่ยเลเวอร์วางไว้ที่150 ล้านยูโรหรือประมาณ130 ล้านปอนด์พร้อมการแนบตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลสักคนหรือ2คนเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ก็จะลดเงินตรงนี้ให้นั่นเองนะจ๊ะทำให้ตอนนี้ยังไม่จบเพราะว่าจอร์ดูคอนซ่ากองหลังแล้วก็ฮาเวียร์เลดกองกลางเนี่ยก็ยังไม่พร้อมจะย้ายไปอยู่เลเวอร์คูเซ่นก็เจรจากันอยู่แต่ยังไม่ได้ปฏิเสธ หรือว่ายังไม่ได้ยอมรับเขาเรียกอะไรยังไม่ล่มดีลนี้ยังคงจะดำเนินอยู่นั่นเองนะจ๊ะรอดูนะค่าตัว150 ล้านยูโรค่าเหนื่อย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าดีลนี้จบน่าจะเป็นเลขนี้นะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่โมเมดคูดุสกันบ้างแล้วนะตัวรุกคนเก่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะรายงานจากเดลี่เมลรายงานออกมาฟังหูไว้2หูนะเขาบอกตอนนี้เนื้อ <coughs> หอมมากๆนะอีคูดุสเนี่ยนะมีค่าฉีกสัญญากับเวสต์แฮมอยู่ที่85ล้านปอนด์นะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้มีทีมอย่างฐานะการรักเชลซีไอ้เป็นใหญ่แฟนเนียงอาร์เซนอลพิพรีลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้4ทีมเนี่ยนะสนใจไม่พอเอซีมิลานและแอตเลติโกมาดริดก็สนใจในตัวคูดุสเช่นเดียวกันนะจ๊ะโดยปีกทีมชาติกาหน้าเนี่ยนะย้ายจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับขุนค้อนเวสต์แฮมเมื่อซัมเมอร์ 2023 ค่าตัวตอนนั้น38ล้านปอนด์เยอะเหมือนกันนะสุดท้ายก็ยกระดับตัวเองมาเป็นตัวหลักของเวสต์แฮมได้นะจ๊ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ยนะจะไปอยู่กับทีมไหนแต่ดูแล้วโอกาสย้ายออกจากเวสต์แฮมมีสูงเลยสำหรับกูดูสนะจ๊ะหนึ่งคนที่น่าจะหมดอนาคตเรียบร้อยนะในถิ่น Empty Hut เอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้รบสีฟ้านั่นคือแจ็คเดอะดรังเกอร์กิลิชนะจ๊ะขี้เมาที่เตะบอลได้นิดหน่อยนั่นเองนะโดยล่าสุดเดอะเทเลกราฟเขารายงานว่ากิลิชไม่มีชื่อลงทะเบียนร่วมเตะกับแมนซิตี้ในชุดที่จะไปทำศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้เป๊ปเองก็ drop กิลิชเป็นตัวสำรองบ่อยๆนะแล้วก็บอกเลยบอกว่าตอนนี้อยากให้เอเย่นไปเจรจากับนักเตะของตัวเองเพื่อจะหาสโมสรใหม่และเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายเลยนะจ๊ะเพราะก่อนหน้านี้นะถ้าจำมาได้ซิตี้ก็กำลังจีบทิจานี่ไรเดอร์นะกองกลางฮอลแลนด์เชื้อสายอินโดนะแล้วก็ไรอันแชกี้ตัวรุกของลียงและทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กนั่นเองนะจ๊ะกีริชในวัยย่าง 30เนี่ยนะย้ายมาอยู่กับซิตี้ด้วยค่าตัวหลัก100ล้านปอนด์และค่าเหนื่อย 300,000 ปอนด์นั่นทำให้การย้ายทีมของเขาค่อนข้างจะยากนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วเป๊ปอาจจะปล่อยกีริชแบบยืมตัวไปแล้วค่อยบังคับซื้อขาดอะไรแบบนี้นั่นเองแต่ดูแล้วหมดอนาคตกับซิตี้ค่อนข้างแน่นะจ๊ะสำหรับเดอะดรังเกอร์นะไปดูที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างพักปรมาจาไก่ทีมแชมป์ยูโรปาลีกทีมล่าสุดเนี่ยนะก็เตรียมจะปล่อยตัวดิโอปป้ากัปตันทีมของพวกเขาอย่างซนฮึงมินออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เลยเพราะสัญญาเหลือแค่ฤดูกาลเดียวถ้าอยู่จนจบฤดูกาลหน้าจะเป็นฟรีเอเจนต์นั่นเองนะจ๊ะโดยซนเนี่ยนะอยู่กับสเปอร์มา10 ปีแล้วเล่นไป454 นัดยิงไป173 ลูกกับ101 แอสซิสต์นะจ๊ะและเจ้าตัวเนี่ยก็เพิ่งช่วยให้สเปอร์เนี่ยยุติการรอคอย trophy มาถึง17 ปีด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้นะโดยเดอะเทเลกราฟรายงานฟังหูไว้หูได้นะสื่อนี้นะเขาบอกว่าสเปอร์เตรียมจะผ่าตัดทีมนะจ๊ะและจะปล่อยซนออกเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายค่าเหนื่อยแล้วก็ปรับโครงสร้างค่าเหนื่อยของทีมด้วยนั่นเองนะตอนนี้กองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้กัปตันทีมของทั้งทีมชาติและสเปอร์เนี่ยในวัย32 ปีเหลือสัญญาปีเดียวและเป็นทีมจากซาอุดิโปรลีกให้ความสนใจอยู่นั่นเองนะเอารอดูสเปอร์นี่ถ้าปล่อยไปได้ทั้งค่าตัวแถมลดค่าเหนื่อยของทีมได้อีกด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องอยู่ที่ซนแหละว่าจะไปอยู่ทีมไหนนะต่อกันที่ปอลป็อกบานะจ๊ะกองกลางตัวตัดผมซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์ไปสไปถึงทีมไงท้องไงไส้นะจ๊ะล่าสุดพ้นโทษแบนจากการตรวจโดปไม่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วก็เรียกความฟิตของตัวเองอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีต้นสังกัดใหม่สื่ออิตาลีอย่างฟุตแมร์กาโต้เขารายงานว่าป็อกบาเนี่ยนะเสนอตัว ให้เอเย่นเนี่ยพาเขาไปทดสอบฝีเท้ากับ RS Monaco ทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสบ้านเกิดของเขานั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะตกเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วกับโอลิมปิกมาร์เซยมาร์เซยก็ยังไม่เอานะเพราะค่าเหนื่อยแพงและประวัติก็ไม่ค่อยดีด้วยแถมหายจากฟุตบอลระดับสูงไปตั้ง 2 ปี ล่าสุดจะไปเสนอตัวเองให้โมนาโกโมนาโกก็เลยบอกว่าเอางี้มาร่วมฝึกซ้อมได้ร่วมเรียกความฟิตได้ pre-season ได้แล้วเดี๋ยวรอดูว่าฟอร์มดีไม่ดีก็ค่อยว่ากันว่าจะเซ็นสัญญาหรือเปล่าเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยค่าเหนื่อยของเขาก็ไม่ใช่น้อยเนาะแล้วทีมอย่างโมนาโกก็ไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังเหมือนพวกเปเชเขานั่นเองนะอ่ะเนี่ยเห็นไหมตอนขึ้นสุดนี่ขึ้นสูงเป็นระดับเขาเรียกอะไรกองกลางค่าตัวแพงที่สุดในโลกตอนลงนี่ลงฟุบแบบไม่มีทีมไหนเอาอยู่ในตอนนี้เลยนะจ๊ะสำหรับป็อกบานะอ่ะไปดูกันที่เดอะไทม์สื่ออังกฤษนะจ๊ะเขารายงานเรื่องของบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินจากลาลิกาสเปนนะซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาเปิดเผยว่าบาร์ซ่าเตรียมจะโดนลงโทษหนักกว่าเดิมถ้ายังผิดกฎการเงินของยูฟ่าอีกเป็นครั้งที่2นะจ๊ะโดยยักษ์ใหญ่จากแคว้นกาตาลันเนี่ยนะทำผิดกฎของยูฟ่าเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มีการขู่กันว่าจะโดนแบนจากแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ให้ลงทะเบียนนักเตะอย่างนี้ถ้าจำมันได้เนาะแต่สุดท้ายอุทธรณ์กันไปสู้คดีกันไปเจรจากันไปโดนปรับเงิน 500,000 ยูโรแล้วก็ได้เล่นฟุตบอลตามปกติของพวกเขานั่นเองแต่บาร์ซ่าเองก็ยังคงมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่เรื่องของการลงทะเบียนผู้เล่นเรื่องของการมีเพดานเงินเดือนค่าหน่งค่าเหนื่อยต่างๆนานาพยายามหาเงินนะด้วยการขายที่นั่ง VIP ในคัมป์นูแล้วก็ปรับปรุงใหม่นู่นนี่นั่นก็ได้เงินมาก็เอามาลงทะเบียนผู้เล่นแต่รายงานจากเดอะไทม์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าบาร์ซ่าผิดอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะอาจจะโดนลงโทษจำกัดนักเตะที่สามารถลงทะเบียนเล่นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะจ๊ะหรืออาจจะโดนริบคะแนนในการลงสนามซึ่งเป็นบทลงโทษที่จะมาพร้อมกับการปรับเงินนั่นเองซึ่งจะเพิ่มเลเวลความหนักหน่วงขึ้นไปก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วบาร์เซโลนาในมือของโจลาปอต้าและเดโกซูซ่าเนี่ยจะเอาตัวรอดได้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะไปต่อกันที่พี่เสือบาเยิร์นมิวนิกทีมดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันนะจ๊ะหลังจากพลาดท่า ดีลของโฟเรนเวียตจากเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะอาจจะเสียไปให้ลิเวอร์พูลน่าจะค่อนข้างแน่แล้วอะไรแบบนี้บิลสื่อเยอรมันเขารายงานตอนนี้ว่าบาเยิร์นเนี่ยเตรียมไปทาบทามตัวรุกทีมชาติญี่ปุ่นนะจ๊ะจากเรอัลโซเซดัดอย่างทาเคฟุสะคูบอนเฮ้คูโบะนะจ๊ะซึ่งจะเข้ามาเนี่ยเสริมตัวรุกแนวรุกให้กับบาเยิร์นแทนที่ของเลรอยซาเน่ที่หมดสัญญาและเตรียมย้ายออกนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยบาเยิร์นต้องการตัวโฟเรนเวียตแต่เวียตไม่อยากย้ายมาก็มองหานู่นนี่นั่นแล้วก็ไปประทับใจฟอร์มของคูโบะนั่นเองนะจ๊ะส่วนอีก2รายชื่อที่เป็นข่าวเนี่ยแต่ว่าก็อาจจะชื่อเขาเรียกเป็นข่าวบางๆไม่ได้แบบหนาหูมากนั่นคือคารุมิโตมะรุ่นพี่ของคูโบะในทีมชาติญี่ปุ่นที่เล่นให้กับไบรตันและอีกคนคือนิโก้วิลเลียมส์ปีกทีมชาติสเปนจากบิลเบานั่นเองนะจ๊ะเอารอดูสุดท้ายแล้วคูโบะกับบาเยิร์นก็ถือว่าเป็น combination ที่น่าจะลงตัวใช้ได้นะไปดูกันที่อินเตอร์มิลานนะจ๊ะหลังจากแยกย้ายสลายโตกับซิโมเน่อินซากี้ที่ย้ายไปคุมอัลฮิลาลในซาอุดิโปรลีกเรียบร้อยเนี่ยนะตอนนี้เปียโรออซิลิโอนะจ๊ะผอ.กีฬาของอินเตอร์เนี่ยก็กำลังมองหาโค้ชคนใหม่และตอนนี้เล็งไปที่เชสฟาเบกาตำนานกองกลางทีมชาติสเปนของบาร์ซ่าอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีที่คุมโคโมมา2ฤดูกาลแล้วฟอร์มดีเว้ยพาขึ้นจากเซเรียบีมาเซเรียอาฤดูกาลที่เพิ่งจบไปไม่ใช่แค่รอดตายนะติด top 10 ครึ่งบนของตารางกัลโช่เซเรียอิตาลีด้วยทำให้ตอนนี้เนรัสซูรี่เนี่ยก็มองหาแล้วว่าเฮ้ยเชสน่าจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ก็นัดคุย รายละเอียดกันเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็จะเจอที่ลอนดอนก็คือเมื่อวานนี้น่าจะคุยแล้วส่วนวันนี้เดี๋ยวจะมีอัปเดตภายในรอบดึกเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอีกรอบก็แล้วกันนะจ๊ะซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะฟาเบรกาสเองก็อยากจะขยับขยายเป็นการก้าวหน้าในอาชีพการงานเนาะจากโคโมมาคุมอินเตอร์ที่ดูที่ก้าวกระโดดนะแต่ถ้าเกิดฟาเบรกาสปฏิเสธไม่มาแล้วจะอยู่คุมโคโมต่ออินเตอร์ก็เล็งไว้ที่อดีตผู้เล่นของเขาทั้งสองคนก็คือปาติกเวราที่คุมเจนัวอยู่อีกคนคือคริสเตียนคิวูที่คุมปาม่าอยู่นั่นเองนะจ๊ะตอนนี้เหลือ3คนแล้วเพราะว่าล่าสุดโรเบโตเดแชบี้จากโอลิมปิกมาเซยดูเหมือนจะอยากคุมทีมที่ลีกเอิงต่อไปนะปิดทางที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะจ๊ะคอบอลคอช้างคอเดียวกันเนี่ยนะมาซาทาดะอิชิโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยเนี่ยก็พอใจมากกับฟอร์มการเล่นที่เอาชนะอินเดียได้ 2-0 ในเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะจ๊ะแล้วก็พร้อมส่งต่อความมั่นใจไปในเกมที่จะไปเยือนเติร์กเมนิสถานนะในการเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นเองนะจ๊ะโดยเซนเซอิชิเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมเขาบอกว่าอาริกาโตโกเซมัสกูขอบคุณแฟนบอลนะครับที่มาเชียร์มากๆเลยนะครับขอประทับใจกับแฟนบอลทั้งในสนามแล้วก็ในทีวีที่ชมนะครับหวังว่าจะมีความสุขกับเกมนี้มากๆนะครับอนุแล้วก็ต้องบอกว่าเราเต็มพร้อมเพื่อเกมต่อไปนะครับสภาพสนามอากาศต่างๆนี่เราเต็มการแล้วครับกับญาติเทียมนะครับก็อยากจะไปแล้วก็แก้สถานการณ์ให้ได้นะครับเจอกับเติร์กเมนิสถานเราต้องพร้อมให้ได้ครับสร้างความสุขให้กับคนไทยนะครับขอเปิด3คะแนนอยากให้แฟนบอลเชียร์และให้กำลังใจเราเยอะๆนะครับอาริกาโตโกเซมัสนั่นคือเซนเซมาซาทาดะอิชินั่นเองนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะจ๊ะโดยการแข่งขันของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยจะเตะฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกแมตช์ที่ 2 กับเติร์กเมนิสถานนะจ๊ะที่อัชกาบัตสเตเดียมในวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะ 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะจ๊ะก็ถ่ายทอดทางทีวีเนี่ยก็จะเป็นไทยรัฐทีวีเนาะใน YouTube จะเป็น BG Sport แล้วก็ True Vision Now นั่นเองนะจ๊ะเอาตามนี้คอบอลคอช้างคอเดียวกันไทยแลนด์ปูดปูดและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้นะจ๊ะก็หวังว่าแกจะถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆนะอีไข่รอดนะจ๊ะเหมือนเดิมจะได้จะตากันอวยพรทุกครั้งเลยขอให้พวกแกมีความสุขมากๆแล้วกันใครทำอะไรอยู่ลุยให้เต็มที่ทำมันให้เต็มเหนียวนะจ๊ะแล้วก็ขอให้พวกแกสมหวังในทุกเรื่องกันแล้วกันใครเจอเรื่องยากๆอยู่นะจะได้เอาใจช่วยเสมอเลยยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกครั้งนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย